แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวพายุฤดูร้อนถล่มรอบ 3 ที่ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง เสียหายยับค่ะ โดยเมื่อเย็นวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมา ได้เกิดพายุฤดูร้อนในพื้นที่จังหวัดแพร่ โดยได้เกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่ ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะที่ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ในพื้นที่บ้านแป้น หมู่ที่ 1 บ้านเรือนราษฎรถูกพายุพัดได้รับความเสียหายจำนวน 30 หลังคา และหมู่ 10 จำนวน 20 หลังคา รวม 50 หลังคา โดยเฉพาะศาลาวัดยุบเสียหายทั้งหลังค่ะ ด้วยความคืบหน้าล่าสุดเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีของวันนี้ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ พบว่าซุ้มประตูวัดต้าเวียง ลมพัดยอดซุ้มประตูหัก นอกจากนั้นชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน บางหลังที่ถูกพายุพัดต้องนำผ้าห่มที่นอนเสื้อผ้าออกมาตากแดด เนื่องจากถูกฝนถล่มอย่างหนักจนไม่มีที่นอน ต้องไปอาศัยนอนบ้านเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะที่วัดบ้านแป้น เลขที่ 87 บ้านแสนทอง หมู่ที่ 10 ตำบลเวียงต้า ศาลาในวัดอายุกว่า 40 ปี ถูกพายุพัดถล่มทั้งหลัง โดยทับรถยนต์หนึ่งคัน ทะเบียน ข ไข่ ร เรือ 370 เชียงใหม่เสียหายค่ะ โดยเช้านี้มีเทศบาลตำบลเวียงต้าออกช่วยเหลือชาวบ้าน ตัดกิ่งไม้ต้นไม้ที่ล้มกีดขวางการจราจร เจ้าหน้าที่ทหาร ม.1012 พล ม.1 ช่วยชาวบ้านรื้อเศษสิ่งของเสียหาย เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าลงพื้นที่เคลียร์ระบบไฟ ซึ่งคาดว่าความสูญเสียครั้งนี้จะใช้เวลาหลายวันกว่าจะเสร็จสิ้น โดยนายประภาส โพธิตา นายกเทศมนตรีตำบลเวียงต้า ร่วมกับทีมบริหารได้ให้ความช่วยเหลือด้านการดำรงชีพเบื้องต้น และจะสำรวจความเสียหายเพื่อช่วยเหลือตามระเบียบต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านนายบุญโชติ ยานสกุล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เขต 2 อำเภอลอง บอกกับผู้สื่อข่าวว่า ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง จังหวัดแพร่ โดนพายุฤดูร้อนเป็นรอบที่ 3 ในปีนี้ และครั้งนี้หนักสุด บางหลังโดนพายุพัดไปทั้งหลัง ได้ประสานกำลังพลจาก ม.1012 พล ม.1 เข้าช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปค่ะ ซึ่งคาดว่าการช่วยเหลือและซ่อมแซมบ้านทรัพย์สินต่างๆ อาจจะใช้เวลา 2-3 วันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ โอ้โห ชม อย่าตื้อแฟน
ประทุม เจนถิ่นเจ้า
คนลำปูนเนาะ
เจ้า
มันมา
ส่ง
ก็คือผมส่งไปให้
นี่คือ
มันเปียะเจ้าฝนตกค้ำใส่เจ้า
พอหลังนี้ครับ
แต่คืนไปนอนไหนกัน
แต่คืนนอนบ้านผมครับ
อ๋อ ตีเขาเอามาตากนี่คือ ผ้าตีมันเปียกแต่คืน
แม่นเจ้า
โดนฝน
แม่นเจ้า
เปียหมดเลยตะคืน
ครับหมดครับ
มีมาเฮ็บตกก็
ไม่เฮ็บบ่มีครับ
ถ้าบอก ดีถือโอกาสตากที่นอน ด้วยอ่ะ ที่อบจด้วยอ่ะ โอ้นี่ปักลงดินเลยเหรอ
ซื้อไม่ใครแกแน่ปืนนั่นเนี่ยก็
แล้วมาเตียนนะเนาะเตียนมาไทย
เออปองมาดี เสียหายนักเลยกันนี่หลังนี่เนาะ
นี่ถ้ามาถ่ายทำเดี๋ยวก่อน
ทีนี้ไม่ได้พอ
รถอยู่ไหนนี่ เออ แล้วเอา30 กว่าปี ตะวาอยู่ห้วยอ้อเพิ่นไปจะถึงนะ รถยนต์ ถ่ายรูปก่อนกา มันกล้าดึงสายขนาดนั้น อย่าผม ครับ ไหวครับ
ดับถึงสามกล้องเลย
ตอนนี้พายุฤดูร้อนของเวียงต้านี่เป็นรอบที่ 3 ครับ รอบนี้มันก็ห่างกันประมาณบ่กี่วันภายในเดือนนี้นะ แต่ว่ารอบนี้จะหนักที่สุดนะครับ หนักที่สุด แต่เสียหายของสองหมู่เนี่ยจะเยอะนะครับ ตั้งแต่หมู่ 1 และก็หมู่ 10 บ้านแสทอง หมู่ 1 นี่มีประมาณ 50 เหมือนกัน แต่บ่หลาย แต่นักๆ ก็สามสี่หลังนะครับ แล้วทั้งนี้หนักสุดก็สองสามหลัง หนักที่สุดคือศาลาวัดแห่งนี้นะครับ ซึ่งล้มมาประมาณ 5 โมงปลาย 5 โมงเย็นนะครับ ซึ่งวันวานี่ผมก็เข้ามาดูแลพื้นที่ ก็ประมาณ 6 โมงแล้ว ถ่ายภาพก็เลยมันบ่ใค่ชัดนะครับ และวันนี้ก็ผมได้ประสานกับไอ้หมู่ทหาร ม.1012 นะครับ แล้วตอนนี้ก็ทางอำเภอก็ส่งท่านปลัดปวัต สาน้ำอ่างเข้ามา ปะหมู่ อส. เข้ามาดูแล และจะอำนวยความสะดวกให้หมู่เจ้าบ้านนะครับ ก็คงจะใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังจากนี้ไป เพราะพายุจะเข้ามาตลอดนะครับ ก็ช่วงนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็จะช่วยเจ้าบ้านเขาทำความสะอาดตอนนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ